สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ และตอนนี้นะครับเราก็เดินอยู่ในตลาดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในตัวเมืองของแม่กำปองเนาะซึ่งตอนนี้มันเป็นถนนสองเลนครับคือไปเลนหนึ่งกลับเลนหนึ่งแล้วการมาเนี่ยครับตอนนี้เรามาวันธรรมดาเนาะสิ่งที่เราคิดตอนแรกอะครับก็คือว่าคนเนี่ยจะไม่ได้พลุกพล่านมากนะครับก็คือคนตามคิดครับเพราะว่าเห็นก่อนหน้านี้ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยคนแน่นมากเดี๋ยวเราก็จะพาไปเดินชิมเดินช็อปกันดูนะฮะภาพบรรยากาศตอนนี้อากาศหนาวนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้เราเจอเซเลบของแม่กำปองด้วยนะครับที่เขาบอกว่าถ้าเรานั่งกินข้าวร้านอาหารเมื่อกี้นะครับก็จะมีน้องน้องสีขาวเมื่อกี้นะครับนั่งรออย่างเมื่อกี้ นี่ก็เมลอนชิ้นละยี่สิบบาท น้องกาฟิล น้องชื่อกาฟิลกระเจ้า ตอนนี้ก็เป็นแม่กำปองสิ่งที่เราคิดนะเนาะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปกิ่วฝิ่นกันครับซึ่งเราต้องไปติดต่อกับที่บ้านพักว่าเราจะไปนะครับค่าไปเนี่ยคนหนึ่งร้อยบาทแล้วเราไปดูกันว่ากิ่วฝิ่นจะเป็นยังไงนะแต่เนี้ยแม่กำปองเนี่ยแค่ครึ่งเดียวนะเรายังมีครึ่งบนอยู่ที่พักของเราครึ่งบน เดี๋ยวเราจะมีภาพที่พักให้ดูด้วย ธรรมดาของคลิปเรานะครับต้องไปกางเต็นท์นอนนะครับวันนี้เราขอเปลี่ยนใหม่นะครับเราจะมานอนกันที่ชื่นชีวาณแม่กำปองครับผม ครับคือตอนนี้เรามานั่งกินข้าวที่ร้านนะครับเพราะตอนแรกอะเราว่าเราจะเดินกินหาอะไรกินไปเรื่อยๆเนาะเราได้แค่เมลอนอย่างเดียวเองเพราะตรงนั้นน่ะอ่าด้วยความที่เป็นวันธรรมดาครับของขายมันก็น้อยลงเนาะพอเราเดินแป๊บนึงเนี่ยของขายก็หมดแล้วสิ่งที่เราเห็นว่ามีไข่ป่ามมีอะไรแบบเหมือนห่อหมกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็หมดนะครับเราก็เลยต้องมานั่งกินที่ร้านนะครับแต่ว่าร้านก็โอเคครับจุดประสงค์แรกของเราคือจะกินหมูจุ่มนะแต่ว่า พอมาถึงร้านเห็นเมนูปั๊บเปลี่ยนทันทีครับ ก็จะมีต้มยำนะครับแล้วก็อ่าปลาหมึกผัดพริกไทยดำแล้วก็ ปอเปี๊ยะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยครับอย่างที่บอกเดี๋ยวเราจะไปดูกิ่วฝิ่นกันนะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูครับผม ต้องช่วงเวลานี้กินก่อน สวัสดียามเช้าครับเมื่อคืนหนาวเหน็บมากนะฮะแล้ววันนี้นะครับเราก็นัด ตีห้าครึ่งนะครับเพื่อจะมาขึ้นมาที่นี่ครับกิ่วฝิ่นครับแล้วเราก็มาดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าครับณกิ่วฝิ่น แม่กำปองครับ ตอนนี้นะครับเรามากิ่วแม่เอ้ยไม่ใช่เอาใหม่
ตอนนี้ครับอยู่เขตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เร็วไหม
ตอนนี้นะครับเราอยู่กิ่วฝิ่นครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเราจะไปลำปางกันครับ อ๋อสวัสดีครับเราอยู่ลำปางแล้วครับมาทีเดียวได้สองจังหวัดเลย แล้วเราก็ลงมาแล้วนะครับจากกิ่วฝิ่นนะตอนนี้เราก็อยู่แถวที่พักเดี๋ยวเราจะเดินไปตลาดกันครับขณะนี้เนี่ยเราพูดเนี่ยมันมีควันออกจากปากเราตลอดนะแต่ว่ากล้องอาจจะไม่เห็นนะครับแล้วเมื่อเช้าเนี่ยตอนก่อนลงมาจากกิ่วฝิ่นเนี่ยมันจะมีน้ำตกเนาะน้ำตกธรรมชาติแม่กำปองอะครับเราไม่ได้แวะนะครับเราก็เลยจะลองเปลี่ยนมาเดินตลาดเช้าดูบ้างเพราะเมื่อวานอะเราเดินตลาดเย็นไปแล้ว ตลาดเช้าจะมีอะไรหลงเหลือให้เรากินไหมตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันนี้ไม่ได้ควันจากข้าวจี่นะ ควันจากปาก อย่างหนาว ก็อร่อยดีนะ เอาสองครับ รสชาติมันจะเป็นยังไงครับ
เหมือนใครเลย
อ๋อ โอเค เหมือนไข่อีกแล้ว
เหมือนใครถอดใครเจียวเลย
หนาวมาก
ไม่ต้องค่ะ
อืม ไข่ครับ
เหมือนใครเลย
ผสมผสานวัฒนธรรมอาหาร ไข่ป่ามกับข้าวจี่ ไม่รู้ควันไหนจะออกกันนะ อันนี้ก็ร้อน อันนี้ก็หนาว หนาวจนปวดนิ้วไปหมดแล้วอะ ปวดมือ ก็เลยมากินนมร้อนๆ ซึ่งรับประกันว่า อีกแป๊บเดียวคงจะเย็น ตอนมาร้อนนะ ตอนเนี้ยอุ่น แล้วนี่ก็ไปเดินตลาดเช้ามาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะ ว่าเราก็ไปกินอะไรมาบ้าง ไปคุยกับแม่ค้าบ้างนะครับ สำหรับทริปแม่กำปองก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ กับอุณหภูมิที่หนาวมากๆเลยนะครับ ถ้าใครจะมาก็ขับรถระวังระวังครับ เพราะว่าแม่กำปองอย่างที่บอกครับ เป็นถนนแค่สวนเลนครับ ไปกลับได้นะครับ แล้วก็จะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอด ถนนเส้นเล็กๆนะครับ จะมีโฮมสเตย์อยู่ทั่วๆไปนะครับ ก็มาพักได้นะครับ อากาศเย็นๆพอดีครับ